ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็น skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะชุดฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่จะมารีวิวตลาดมืดตัวใหม่ด้วยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าหลายๆคนถามมานะครับเนาะหรือว่าคอมเมนต์มานะครับเนาะว่าตลาดแห่งความมืดนะครับจะอัปเดตเข้ามาวันไหนพี่นะครับเนาะอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าตลาดแห่งความมืดนะครับเนาะจะมีอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะรีวิวเลยนะครับน้องว่าตลาดแห่งความมืดกำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับมีอะไรบ้างในนั้นนะครับน้องๆแต่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าครั้งนี้นะครับน้องแปลกกว่าทุกครั้งนะครับเนาะแล้วก็ของในตลาดมืดนะครับน้องๆก็คือแรงกว่าทุกครั้งที่เคยมีมาเลยนะครับเนาะก็จับเป้าหมายเลยนะครับน้องพี่บอกเลยใครที่แบบว่ามีงบน้อยนะครับเนาะมีเพชรไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตลาดมืดนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตลาดมืดนะครับเนาะลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับน้องๆก็คือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับเนาะไม่พลาดแน่นอนนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่จะมาแจกเพชรนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะอันแรกนะครับน้องๆดูคลิปพี่ให้จบนะครับเนาะแล้วก็ข้อที่สองนะครับน้องๆก็คือกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็ข้อที่สามนะครับน้องๆถ้ามีคนดูคลิปนี้นะครับเนาะเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูนะครับน้องๆก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละครเอลองอีกหนึ่งตัวนะครับน้องๆก็รับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นั่นเองนะครับน้องๆมาน้องๆเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าในเร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีการอัปเดตกิจกรรมตลาดมืดเข้ามาใหม่นะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตลาดมืดนะครับน้องๆก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆกิจกรรมตลาดมืดตัวนี้นะครับลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะกดไปเลยละกันนะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูเลยละกันนะครับเนาะว่าในตลาดมืดมีอะไรบ้างนะครับน้องๆโอ้โหพี่ได้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆก็อีกเปอร์เซ็นต์เดียวนะครับเนาะก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับน้องๆมาดูกันนะครับเนาะว่า แปดสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะที่แบบว่าราคาที่แบบว่าของแท้แต่ราคาถูกนั่นเองนะครับน้องอันแรกที่พี่เข้ามาเห็นเลยนะครับน้องก็เป็นชุดผู้ชายนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่เพชรเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับน้องก็ถูกมากๆนะครับเนาะสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่ามีเพชรไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับน้องแล้วก็ในส่วนอันอื่นนะครับน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะ พี่บอกเลยนะครับเนาะขนาดพี่ยังตกใจเลยนะครับน้องๆก็คืออันแรกนะครับน้องๆจะเป็นทางด้านของไอวอลนะครับเนาะไอวอลตัวนี้นะครับน้องๆปกติขายอยู่ที่เก้าร้อยนะครับเนาะแต่ไอวอลตัวนี้นะครับน้องๆก็คือขายที่ราคาห้าร้อยนะครับน้องๆก็คือไม่ใช่ห้าร้อยสิเออห้าสิบห้าเพชรเท่านั้นนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะไอวอลตัวนี้นะครับน้องๆก็คือขายในราคาห้าสิบห้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือตัวละครตัวนี้นะครับปกติอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับเนาะแต่วันนี้นะครับน้องๆจะอยู่ที่ห้าสิบสี่เพชรเท่านั้นนะครับน้องๆก็ถูกมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าหัวใจตัวนี้นะครับน้องๆปกติจะอยู่ที่แปดร้อยเพชรนะครับเนาะแต่วันนี้นะครับน้องๆเหลือแปดสิบแปดเพชรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆพระเอกของเราเลยนะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของคาตานะไฟนั่นเองนะครับน้องๆปกตินะครับจะขายอยู่ในราคาเจ็ดร้อยนะครับน้องๆแต่วันนี้นะครับเนาะเหลือเพียงเจ็ดสิบเจ็ดเพชรเท่านั้นนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะไอวอลก็เป็นไอวอลตัวนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็สวยมากๆเลยนะครับน้องๆเราก็จะมีตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าขายในราคาที่แบบว่าถูกมากๆเลยนะครับเนาะมีเพชรไม่ถึงร้อยนะครับน้องๆก็สามารถมีท่าทางตัวนี้ได้นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆคาตานะไฟนะครับเนาะขายไม่ถึงร้อยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้คาตานะไฟนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆกิจกรรมตลาดมืดตัวนี้นะครับเนาะมีคาตานะไฟด้วยนะครับน้องๆเราก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับเนาะบัตร อีโว ก็มีนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับเนาะอันอัพ skin ปืนนะครับน้องๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ครบจัดๆเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าไม่เกินหนึ่งร้อยเพชรนะครับเนาะถ้าได้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนพี่นะครับน้องๆเออก็จับประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็มาทางด้านของชุดผู้หญิงกันบ้างนะครับน้องๆก็คือชุดผู้หญิงนะครับเนาะจะมีทางด้านของบัตรเลื่อนขั้นนะครับน้องๆที่แบบว่ามาวางขายในราคาหกสิบหกเพชรเท่านั้นนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับด้านของผู้หญิงนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าหกสิบหกเพชรนะครับน้องๆปกตินะครับเนาะจะขายอยู่ในราคาสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะครับน้องๆเออก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ชุดตัวนี้นะครับน้องๆจะขายในราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับน้องๆชุดตัวนี้นะครับเนาะดูเหมือนว่าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็คงอยากได้นะครับเนาะแล้วก็ตลาดมืดนะครับน้องๆก็มีเหมือนกันนะครับเนาะจะขายในราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่เพชรเท่านั้นนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครโคโน่นะครับน้องๆก็มีขายด้วยนะครับเนาะสำหรับตัวละครโคโน่นะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ขายในราคาหกสิบห้าเพชรเท่านั้นนะครับน้องๆก็สุดจัดๆเลยนะครับเนาะสำหรับตัวละครโคโน่นั่นเองนะครับน้องๆเราก็จะมีสัตว์เลี้ยงเสือตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่ามาขายนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ชุดพี่แจ๊ตัวนี้นะครับน้องๆก็มีวางขายกับเขาด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆทุกอย่างในร้านนะครับเนาะไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็คือแพงสุดนะครับน้องๆก็ประมาณเจ็ดสิบเพชรนะครับเนาะถ้าได้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนพี่นั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับชุดตัวนี้ก็มีด้วยนะครับน้องๆก็มีเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับเนาะตลาดมืดตัวนี้นะครับน้องๆก็ใกล้จะอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมนะครับเนาะก็คือเป็นการแจกชุดนะครับน้องๆก็ ในเร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีด่านใหม่เข้ามานะครับน้องก็คือจะมีการอัปเดตด่านใหม่เข้ามานะครับเนาะก็คือเราสามารถรับชุดได้แบบนี้เลยนะครับน้องก็คือวันนี้นะครับเนาะ จี เอ็ม ได้แจกชุดฟรีๆนะครับน้องเพื่อไปเล่นกิจกรรมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับชุดนะครับน้องก็สามารถเลือกรับได้เลยนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะแจกครบเซตเลยนะครับน้องก็เป็นชุดนักโทษตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนก็คงมีไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็บางคนก็ไม่มีนะครับน้องเออก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ด่านใหม่ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องก็เป็นด่านตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าเข้ามาเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องวันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือจะเป็นด่าน A E I O U นั่นเองนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ย่อมาจากซีรีส์เรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับน้องด่านตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะก็แบบนี้เลยนะครับน้องก็คือเราจะได้ขยับขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับเนาะก็คือตัวกระต่ายนะครับจะร้องเพลงนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะเมื่อมันหันกลับมานะครับน้องก็คือเราต้องได้หยุดนะครับน้องเออก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้ามาวันที่ยี่สิบหกนะครับเนาะก็สามารถเล่นได้กันทุกคนแล้วนะครับน้องก็แบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือเวลามันหยุดร้องเพลงนะครับน้องมันหันหน้ากลับมานะครับเนาะเราต้องได้หยุดทันทีเลยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะเราจะโดนสังหารแบบนี้นะครับน้องก็คือห้ามขยับเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องก็เป็นโหมดใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็สนุกมากๆเลยนะครับน้องก็ถือว่าหลายๆคนต้องได้เล่นแน่นอนนะครับเนาะก็น่าจะอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องกับด่านตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าวันที่มันอัปเดตเข้ามานะครับน้องก็รอเล่นได้เลยนะครับเนาะวันที่ยี่สิบหกเดือนนี้นะครับน้องอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องเมื่อเข้าเส้นไซมาแล้วนะครับเนาะเราสามารถยืนดูเพื่อนได้นะครับน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เกมตัวนี้นะครับน้องก็สามารถเล่นเป็นตี้ได้นะครับเนาะไปเป็นทีมได้นะครับน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องเมื่อผ่านด่านมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องก็คือเราสามารถหันดูได้นะครับน้องก็คือแบบว่านี่นะครับน้องก็คือหันดูเพื่อนได้นะครับเนาะว่าเพื่อนเราคนไหนนะครับเข้าเส้นไซมาแล้วแล้วก็คนไหนไม่เข้าบ้างนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เมื่อจบเกมมานะครับน้องก็คือแบบว่าเราก็ยังจะสามารถรับของฟรีๆได้จากกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องโหมดใหม่ที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องส่วนกิจกรรมที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็มีประมาณนี้นะครับน้องก็คือจะมีทางด้านของตลาดมืดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนถามหานะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับน้องก็คือรอได้เลยนะครับเนาะปลายเดือนนี้นะครับน้องอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องก็คือเป็นทางด้านของโหมดใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นโหมด เอ ไอ โอ ยู นะครับน้องไม่ใช่ เอ ไอ โอ ยู สิเออ เอ อี ไอ โอ ยู นะครับน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะโหมดใหม่ที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องก็ถือว่าสนุกแน่นอนนะครับเนาะเดือนใหม่นะครับน้องเดือนสิบเอ็ดนะครับเนาะก็ยังไปต่อที่แบบว่ากิจกรรมฮาโลวีนด้วยนะครับเนาะกิจกรรมฮาโลวีนนะครับน้องก็จะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะสายฟรีนะครับน้องรับของกันยาวๆเลยนะครับน้อง ก็เป็นไงกันบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็ได้หมดลงไปแล้วนะครับวงน้องใครที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปพี่แล้วนะครับเนาะชอบใจนะครับวงน้องก็คือปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับวงน้องก็คือคลิปนี้นะครับพี่ขอสักห้าร้อยไลค์ละกันนะครับวงน้องใครที่เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก่อนละกันนะครับเนาะก่อนที่จะจากลากันไปนะครับวงน้องแล้วก็คลิปนี้นะครับวงน้องก็คือใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้ด้วยนะครับเนาะเพราะว่าในเร็วๆนี้นะครับวงน้องจะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับเนาะบางทีพี่อาจจะสุ่มจากคอมเมนต์นี้เลยก็ได้นะครับวงน้องก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าทิ้งชื่อเฟซตัวเองไว้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ก็มารายงานกิจกรรมด้วยนะครับวงน้องเราก็มาสอนรับของฟรีๆด้วยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้อะไรก็ขอกันมาได้เลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะก็เป็นวันเฉลยคำตอบนะครับว่าหมายเลขอะไรจะชนะนั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับวงน้องบ๊ายบาย